ชมครับจากเชียงใหม่ไปในพื้นที่ของจังหวัดน่านกันบ้างครับเขาบอกว่ากลุ่มปัวเพจนะครับสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวปัวได้จัดกิจกรรมโครงการปัวเปื้อนมาก 2023 ครับภายใต้แนวคิดนะฮะ LGBTQ+ นะครับความสนุกทุกเพศรวมเป็นหนึ่งที่ ปัวครับ ที่ ตงหลงนะครับโฮมสเตย์บ้านร้องแงอำเภอปัวจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการปัวเปื้อนมาก 2023 ภายใต้แนวคิดนะฮะ LGBTQ นะครับความสนุกสนานทุกเพศทุกวัยนะฮะร่วมเป็นหนึ่งเดียวที่ปัวนะฮะโดยมีนายชนิน พันเหมนะครับนายอำเภอปัวและก็ส่วนราชการรวมไปถึงภาครัฐเอกชนนะครับนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยครับ
ค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมในกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับ
โดยทางกลุ่มปัวเพจนะคะแล้วก็สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวปัวค่ะต้องการที่จะนำเสนอมุมมองของอำเภอปัวที่เป็นเสน่ห์รูปแบบที่เหมาะสมกับกลุ่มซอฟต์พาวเวอร์นะคะโดยการนำเอาเสน่ห์ของอำเภอปัวในช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะหน้าฝนปัวสวยยังไงก็คือมีทุ่งนาสีเขียวนะคะมองไปทางเหนือก็จะเขียวหมดเลยมีกิจกรรมการปลูกข้าวรวมไปถึงเสน่ห์ของผู้คนที่มีหลากหลายทุกเพศทุกวัยอีกทั้งยังนำเสนอความสนุกสนานแล้วก็แนวคิดสร้างสรรค์ให้มีเสน่ห์แล้วก็ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวโดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่าที่เราเรียกว่า LGBTQ เนี่ยนะคะ
ครับ
กลุ่มนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีเสน่ห์แล้วก็สร้างความสนุกสนานมีความเฮฮาแล้วก็มีกำลังซื้อมากรวมไปถึงมีบทบาทในโลกโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปการโพสต์แล้วก็ความสนุกสนานอื่นๆเนี่ยถ้ามีกลุ่มนี้ก็คือทุกงานทุกกิจกรรมสนุก
นะฮะโอ้โหหัวเราะบางทียิ้มตามเลยนะฮะ
นี่ ใช่ค่ะ
ปัวเปื้อนมากนะครับเป็นกิจกรรมที่นำการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่เล่นกลางโคลนนะฮะแห่งท้องทุ่งนามาเป็นจุดดึงดูด มีการให้ความร่วมสนุกด้วยนะครับเป็นอันดับแรกและก็นำเสนอวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอปัวที่แฝงไปด้วยกับความสนุกสนานของการแข่งขันซึ่งคาดว่าจะมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นในปีต่อไปครับส่งผลให้การท่องเที่ยวของปัวและก็จังหวัดน่านครับสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นต่อไปอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ค่ะโอ้โห